ไปครับ วันนี้ Minecraft เราอยู่ในภารกิจอะไรครับ วันนี้เราจะต้องตามหา
ตามหา สนิฟเฟอร์ครับ
คือจะต้อง
เราต้องหา biome ทะเลน้ำอุ่น
โอ้โห
แล้วก็ลงไปหา
สนิเฟอร์
สถานที่โบราณที่มันพังๆอ่ะ และเราก็ไปขุดทรายด้านล่าง
โอเคงั้นงั้น
เพื่อหาไข่สนิฟเฟอร์ครับ
โอเคเต้งั้นแบ่ง งั้นงั้น งั้นแบ่งไม้ ไม่ได้ขุด เราต้องใช้แปรง
เออใช่เนาะ แล้วแปลงมัน craft craft ยังไง
ครับ เป็นอยู่ ต้อง ต้องหาทองแดง เราภารกิจเราคือต้องหาสนิเฟอร์ให้ได้วันนี้ ได้แปรงมาแล้วคนละอัน
เดี๋ยวเราสร้างเรืออีกลำแล้วกัน เราไปกันคนละลำนะ
ได้ ได้ หมู่บ้านเต้ หลบหมู่บ้านก่อนปะ
โอ้ยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
เต้เหรอ
ใช่ อยู่กับเราสองเตียง เอาป้าย
สร้างตรงไหนกัน ไปนอนกันเถอะ
ใช่ เอาโบทเตะ เตะวิลเลเจอร์ออกเหรอ
ไม่ มันไม่มีอยู่แล้ว
เอออยากกินข้าวไก่ย่างจิ้มแจ่วเอ้ย อะไรอ่ะ อันนี้อันนี้อันตรายมากใช่ไหม
มีมีมินิบอส มีมินิบอสนะ
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้อ้า
นี่ไง มันเป็นคำสาปเฉยๆ
<laughs> มันหลอนเฉย
ทำให้ขุดช้า
ๆ อันนี้ลูก lukewarm ocean ปะเนี่ย เนี่ย ทะเลมันเปลี่ยนสีอะ
เอ
lukewarm ocean
อ Lukewarm Ocean เต้ Lukewarm Ocean
ไอเนี่ยอะไร
หึ
ด้านล่างเนี่ย
ลงไปสิ
มีกี่ตัวเนี่ย ซอมบี้
เออ นี่ไง อัน อันนี้ใหญ่อยู่นะ
ซอมบี้สามตัว สี่ตัว
สี่ตัว ห้าตัว มาหาเต้ตรงไหน
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราตีทีละตัว
อืม มันว่ายเร็ว
ระวังบด
ไอ้นี่มันใช้เคียวหรือใช้อะไรเนี่ย
เบ็ดตกปลา
ทรายแปลกๆ มัน มันจะรูปทรงประมาณแบบ กล่องฝั่งเราเนี่ยนะ
นี่ไงทรายแปลกๆทรายแปลกๆเจอแล้ว อ่า นี่ไงทรายแปลกๆเจอแล้ว Emerald อีก <laughs> รู้สึกจะเจอ emerald บ่อยเหลือเกิน
ขวาน โอ้ โอ้ เอามา เอามา ขวานเหล็กนี่คือจะเต็ม
emerald โถ
ขวานเหล็กเต็มตัวแล้วอะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคเต้พาพาโอเคไปเออนี่นี่วางเรือวางเรือเพราะนั่งกินข้าวอยู่แป๊บนึงขอหมดก่อน
โอ้ยมันควบคุมยากเฮ้ยหล่นอีกแล้ว
<laughs> ไปวางในน้ำอ่ะมาเดี๋ยวขับให้มาเดี๋ยวขับให้ดูมาเดี๋ยวขับให้ดู
นะ
มา
ไป
ว้าเฮ้ยสนุกดีว่ะ
ไปพิเลเจอร์
เจอโจรโจรวีโจรเก้าเก้าไงรู้จักว่าชาวเออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เจอเหรอเฮ้ยเจอแล้วปะ
ใช่ป่ะไอ้ข้างซ้ายเนี่ย
เจอแล้วหรือเปล่าเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง
ใช่ป่ะมันคือมันคือ warm ocean ใช่ไหม
ใช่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 
เออใช่ warm ocean ไม่ใช่ lukewarm ocean นะ warm เลยอ่ะ
เออวอร์มนั่นแหละวอร์มนั่นแหละนี่แหละ
โอเคเอ้ยประตูเดี๋ยวก่อนนะ
ต้องจัดการมันก่อนอะตอนฟูเกมใครเขาจะใครเขาจะโอ้โหเราเราก็ต้องหาเลยที่เราคอนเทนต์แน่นอน
นี่เรามีไฟเราทำไฟมาแล้ว
ดีมาก
เป็นไงจ้าป่ะ
ใช่ปะเต้นี่ปะ
มันมันแถวแถวนี้แหละ
เต้ได้ไข่แล้วเต้ได้ไข่แล้วได้ไข่แล้วได้ไข่แล้วนี่
ฮะ จริงเหรอ เอ้ยสุดยอด
เอาไป
โอเคโอ้อะไรเนี่ยโซนิป
โอ้ยในที่สุด
ไข่ไม่เอกเลย
เราได้ไข่
เฮ้ยหาหาต่อไหมหาต่อไหมเผื่อเผื่อมีไข่เพิ่ม
หาหาต่อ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 ดวงมันดีจริงๆ
มันดีตรงไหนโบ๊ทกว่าเราจะมาเจอเนี่ยมันกี่ชั่วโมงกี่วัน
เออว่ะสองวันเลยวะเลี้ยงยี่สิบนาที
พูดผิดพูดใหม่ได้นะพูดผิดพูดใหม่ได้นี่ไงทรายทรายที่ไม่เหมือนเหมือนอันอื่น
อันนี้ไงทรายทรายแปลกอันนี้อันนี้
ขุดอีกสัก layer ไหม
เต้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 มาขุดอันนี้อันนี้อันนี้เต้อันนี้เต้มาขุดเต้
เออเออทรายทั้งสองอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อันนี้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  กองถ่ายกองถ่ายกองถ่ายเตรียมตัวหนึ่งหนึ่งสองสาม action action
action แล้ว
action แล้วก็แล้วก็หุยได้แล้วโอ้โหสุดยอดเฮ้ยได้แล้วเอาละเออเออเออลืมลืม
เฮ้ย โบ๊ทไม่เก็บอ่ะ
acting อยู่
เฮ้ย
acting อยู่ acting อยู่ acting อยู่ acting อยู่โอ้โหได้แล้วทุกคนหุยไม่น่าเชื่อ
acting อยู่
สองใบโอ้โหหาง่ายหาง่ายเกินมันมีมันมีของที่หายากกว่านี้ไหมพี่ว่าพวกพี่พี่เก่งพอสมควรนะปะการัง
เลี้ยงมันเลี้ยงยังไงอะ
ต้องวางวางใส่ไอ้นี่วางใส่มอสบล็อก
มอสบล็อกวางวางตรงนี้ได้ไหม
ใช่ ได้ได้ได้สิบนาทีถ้าใส่มอสบล็อกอะสิบนาที
เรามีอยู่สามบล็อกเอง
อ่ะ
วางยังไงกดวางคลิกขวาเลยเหรอ
ลองดูว้าวสร้างสร้างบ้านให้น้องสร้างบ้านให้น้องสร้างบ้านตรงนี้เลยก็ได้เต้เราเราทำตามสัญญาเราจะสร้างบ้าน
สัญญาสัญญาตอนไหนถามหน่อย
ชิวเต้เต้มาคอยจับจับภาพดู
ใช่ใช่เราเป็นตากล้องเราต้องจับภาพ
ใช่แล้วจับภาพลอยลอยคอดูแล้วเราก็ตัดคลิปนี้ลงได้
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยสวัสดี
เรียบร้อย ง้อเฮ้ยสุดยอดเจนนิเฟอร์
เฮ้ย แล้วเราเราจะลากลากเอ่อจูงมันได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เต้
ว่า
เต้ไปขุดดินมาเยอะๆเด้อดันมันขึ้นเรือไหม
มันทำได้ปะล่ะ
ถ้าดันมันขึ้นเรือได้ก็ไปได้ได้ขึ้นเรือได้
เดี๋ยว
จะเอาไปจะเอาไปยังไงเอ้ยได้ได้ขึ้นเรือได้ขึ้นได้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 
แล้วมันบังคับได้ปะ เฮ้ยจริงเหรอ
ไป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 ได้ไปไปไป
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมกับคุณต่อยให้ก็ได้พบกับเจ้าสนิฟเฟอร์แล้ว ดูสิ อืม มันน่ารักไหมล่ะ และตอนนี้ก็คือภารกิจที่จะพาเจ้าสนิฟเฟอร์ ไปหาดอกที่มีชื่อว่า
อะไรเตะ
กำลังทำคลิปเปิดอยู่
โคตรเอ๋อเลยอ่ะ
โคตรเอ๋อเลยคือ
มันนั่งมันนั่งหันหลังไงเออ
แถวนี้มา จอดจอดแถวนี้มา
ได้
นอนก่อนไหม
นอนแหละ
อ้าว
อันนี้
เดี๋ยว
โตแล้วนี่
ตัวมันใหญ่แล้ว
ใช่ขึ้นเรือไม่ได้แล้วโอเค
อ้าว เวรกรรม
ขึ้น
หรือตัวมันยังเล็กมันยังดมไม่ได้
นี่ไงนี่ไงใช่ตัวตัวมันเล็กต้องรอมันโตก่อนนี่ไงโตแล้วเนี่ยมันดมแล้วมันเริ่มดมแล้วมันเริ่มดมแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันเริ่มดมแล้วมันเริ่มดมแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงเอาดีเต้เอาเลย
ทุบ อะไรคือ เฮ้ย นี่ไงอะไรอ่ะ โบ๊ท
ฮะ
บนพื้น
ไม่รู้ต้องไปปลูกลองปลูก
ของเต็มตัวหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ว่าไงน้อง อ่า ได้อีกแล้ว ไหนอ่ะ
ใหม่เหรอ
Pitcher Rod คืออะไรอ่ะ
ไหน
เอาเม็ดนี้ใส่สิ
นี่อ่าเราเราไปเอาเจนนิเฟอร์
จะจะให้อาหารพร้อมกันเลยไหม
พร้อมยัง โอเคหนึ่งสองสาม
สองสามปาบไป
โอเคผสมพันธุ์เรียบร้อยก้อนสี่เหลี่ยมเรียบร้อยอ่า
เฮ้ย ได้ sniffer egg มา
ไหน
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย เราอยากรู้อ่ะโบ๊ท ถ้าเราวางไข่ sniffer แล้วเราทุบอ่ะ
ยี่สิบนาที
มันทุบได้ไหม
อ๋อ เออลองดูลองดูก่อนก่อนปิดคลิปเลยโอเคลองดูลองดู
ลองดูไหม ก่อนปิดคลิปนะครับ เดี๋ยวผมขอทดสอบ มันสามารถทุบได้ไหม ถ้า ถ้าเราวางไปแล้ว ใช้ได้ทุบอ่ะ
มือลองเอ้ยลองมือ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 ลองมือ ได้
เฮ้ยได้เหรอ ถ้าใช้ขวาน
เออว่ะได้ ได้เหมือนเดิม
เออ ได้นี่หว่า
แล้วก็
ครับ ท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือสิ่งที่ Sniffer มันดมมาให้เรา ก็มีดอกไม้ที่เอาไว้ทำสีนะฮะ แล้วก็ดอก torch flower ที่เอาไว้ทำสีเหมือนกัน
ส่วนใหญ่นี่ได้แต่ของไปทำสีอย่างเดียวเลยนะเนี่ย นี่คือ
ใช่
นี่คือความยากลำบากระดับสองวันที่เรานั่งหากัน สุดยอด เกมดี เกมดีมากเลย แล้วก็สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เฮ้ย สองวันนะเนี่ย เราตามหา Sniffer เนี่ย ตามหาทั้งสองวันสำหรับวันนี้ ไป เราปิดคลิปกันเลย บ๊ายบายทุกคน
ครับ